เทคนิคลับที่พ่อครัวไม่เคยบอก หนึ่ง กุ้ง นำไม้จิ้มฟันจิ้มบริเวณหลังหัวกุ้งแล้วบีบหัวกระเพาะกุ้งก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายดาย สอง กุ้งมังกร นำผ้าสะอาดมารองกดกุ้งซ้ายขวาก็จะสามารถแกะกุ้งมังกรอย่างง่ายดาย สาม ขาปู หักตรงส่วนที่ใกล้กับข้อต่อก็จะสามารถได้เนื้อกุ้งเป็นพวงออกมา สี่ ปลาซาบะ นำตะเกียบเสียบเข้าไปในปากของปลาแล้วหมุนๆก็จะสามารถนำเครื่องในออกมาหมดจด ห้า หอยเป๋าฮื้อ นำเกลือมาล้างกับหอยเป๋าฮื้อหนึ่งนาทีแล้วแช่ด้วยน้ำร้อน เจ็ดสิบ องศา ห้า นาทีเอานิ้วลูบๆแปรงสีฟันขัดขัดหอยเป๋าฮื้อก็จะสะอาดใสกิ๊ก หก หอยลาย ใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะและน้ำมันเล็กน้อยแช่หอยลายไว้ สามสิบ นาที ก็จะได้ทานหอยลายที่ไม่มีทรายแล้ว เจ็ด ปลาหมึกจับบริเวณลำตัวนำส่วนหัวและแกนออกลอกหนังปลาหมึกและนำตาออกก็รับประทานได้อย่างหายห่วง เราจะนำสาระดีๆมาแบ่งปันเสมอฝากกดติดตามกันด้วยนะ